จุง กระครับผม สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอก อ๋อไอ้กระขำไม่หยุดเลย <laughs> วันนี้มาตีผึ้งครับผมวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนครับตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละเมื่อวานก็ติดงานขาวดำครับผม ไม่ได้ออกไปไหนนะฮะก็ว่า อันนี้พอเสร็จงานขาวดำก็ จะมา <laughs> จะออกไปไหนแล้วเฮ้ย อยู่มันเล่นอยู่อยู่ไม่สุขเลยจะออกไปดูที่ใส่หนูก็ไม่มีไม่มีไม่เจอหมายนะครับมีจะเจอแต่หมายเก่าๆนี่
ดูสอง
นี่มาถ่ายคลิปแล้วมาส่องกระจกเนี่ย
ส่องกระจกยังไม่เคยส่องกระจกเอา
นี่เอา เอาเอาส่องเข้าไปเอา
ไอ้วะ ไหว
<laughs> เออก็ประมาณนั้นครับผมแต่ว่าตอนตอนนั้นคือเดินบอกหาหมายหนูแต่มาเจอผึ้งรังหนึ่งครับแต่ว่าถ้าผมตีมันก็จะดูเบสิกไปนี่จะเป็นการตีผึ้งครั้งแรกของเมียผมแล้วก็ ดูว่าใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวให้เขาไปดูเองครับแต่รับรองว่า
ป้า
ว้าวแน่นอนไปครับผมไป
แก แกจะแกล้งฉันเหรอ
ไม่ได้แกล้งไปอุปกรณ์มีครบหมดแล้วครับ safety เขาก็มีครับแล้วก็มากับผู้เชี่ยวชาญด้านผึ้งมิ้มอย่างผมนะครับผม
โอ้ย
สนอมสนอมยี่ระดับนาเฮ้ยกระแปลงกระปวนนะครับไปครับ ไปเดินไป
ตรงไปเลยเหรอ
เนอะตรงไปเนี่ยสายมือต้นพุทรา
เดี๋ยวนะ
สายมือรู้จักสายมือไหม
อยากอ้วกอ่ะ
เอาแยะพอให้ทำงานช่วยทำงานนู่นนี่นั่น มีอาการตลอดอยากอ้วกอยากนู่นอยากนี่
ไม่เห็นพี่เอากรรไกรตัดกิ่งมาเลย
อยู่บนรถ
โอ้โห
โอ้ลืม
สไตล์นี้มันต้องแบบนี้แหละ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคครับผมกรรไกรมาแล้วโอ้โหลืมกรรไกร
อุปกรณ์ครับ
ไม่ อยากสิหูเธอเด้ ว่าเธอจะเป็นจะใด เธอเห็นรังผึ้งยัง
ยัง
ไปครับ ไปดูรังผึ้งกันว่า ใหญ่เล็กสมใจของเมียคุณหรือเปล่า
ไหนยังไม่หรอ
ซ้ายมือ
ไม่หรอ
รู้จักคำว่าซ้ายมือไหมแค่ซ้ายมือกับขวามือคุณยังแยกไม่ออกเลย
นี่ไง นี่ไง ต้นพุทราแล้ว
เป็นไงถูกใจไหม
บ้าเหรออ้วน
ทำไม
เบลอเลยอ่ะ
ไปดูเดี๋ยวไปดูไปดูใกล้ๆ
โอ้ ไอ้อ้วน
ไปดู ทำไม
เบลอเลยดิ
เออก็เป็นไรล่ะ แต่ที่ตีหลังเท่านี้ก้อยดีกว่ากระนุยหมางี้บ่ เดี๋ยวไปดูครับ มันใหญ่สำใด
มีไหม
นี่ครับผมอะไรมีไหม
มีหัวน้ำไหม
อ๋อมีสิมีรังผึ้งก็ต้องมีหัวน้ำ
จะตั้งโทรศัพท์ไหม
เอาตั้งสิครับ ต้องเซตกล้อง อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเซตพื้นที่แป๊บหนึ่งครับผม อ่ะเริ่ม เริ่มเลยครับเริ่มภารกิจอ่ะจุดไฟ
จุดตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่ อ่ะครับแค่จุดไฟครับดูดิมันจะหาขนาดไหน
หาว่าหนูเป็นคนดังเด้
เย้
ได้ยัง
อ่าได้แล้วนี่เนี่ยจุดจุดอันนี้จุดแค่นี้พอ
แค่นี้เหรอ
เออมันติดมันก็บอกไอ้
แกหลอกฉันหรือเปล่า
โอ้ จะหลอกเมียไม่โดนต่อยได้ไงแล้ว
แกยังชอบมีแผน
มีแผลได้ยีก
ใครจะรู้ แค่นี้เหรอ
อ่าแค่นี้แหละ
มันน้อยเกินไปหรือเปล่า
ไม่น้อยก็ดูควันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะขึ้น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 อย่างนี้แล้วลมมาแรงๆมันจะ อันนี้ด้วยนะ
แล้วหนูต้องหัน
มันจะติดไฟ
แล้วต้องหนูต้องหันอันเนี้ยไปทางไหน
หันไปหารังไงยื่นนะยื่นยื่นไปหารังอ่ะ
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ แบบเนี้ยเหรอ
เออยื่นยื่นเข้าไปอ่ะลองยื่นยาวดิ ปึ๊บเอา ยื่นดิขนาดยื่นยาวยังถืออย่างนี้เลยเออยื่นยาว เออยื่นยาวไปจับยาวดิโอ้โหไปจับอะไรอย่างนั้นเออ
เนี่ยเหรออ๋อเราก็ยื่นไปแบบนี้นะ
ใช่ ดูทิศทางลมลมมันมาหาเราอยู่เหนือลมเราต้องไปอยู่ใต้ลมหรือไม่ข้างๆลมไป ตามที่เตรียมกันไว้ ตามที่บอกวิธีนะครับ อ่ะโอเค
ไหนอ่ะ
อ่ะไป
อ้วนไม่ได้ตั้งกล้องตรงนั้นนะ
เออ ตั้งตรงไหนเดี๋ยวเธอก็ไปตัดตรงนู้นไงอันนี้
ไม่พี่ไม่ได้กดถ่าย
เออเดี๋ยวพี่กดถ่ายเองไป ยังไม่ได้เริ่มไง
ขอน้ำหวานหน่อยนะจ๊ะ
จ้า ลุยครับตีมิ้มครั้งแรกของ เมียผมครับผม อ่ะดูดูสังเกตมิ้มโดนโดนควันหรือยัง ถ้าโดนควันปุ๊บมันจะ
ไม่เห็นมีควันเลยอ้วน
ตัวมันจะนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ให้
อ้วนทำไมไม่มีควันออกมา
มี มียังไม่โดนควันเลย ยิงเข้าไปอีก
ขอน้ำหวานหน่อยนะคะ
ค่ะ อ่ะไหนไหมได้ยินเสียงไหม
เออ
เสียงขยับอ่ะ นั่น
เออ
นั่นแหละโดนควันแล้ว เอาละ ดู
อ้วน
ดูคนเกรง คุณรู้สึกยังไงครับ
แล้วไงต่อ
เอามาทางนี้มาทางนี้
โอ้อ้วนบินแล้ว แค่นี้เหรอ
เออมาทางนี้ก่อนว่ามันโดนควันแล้วได้แล้วไง
แค่นี้นะควันแค่นี้นะ
ไม่แค่นี้เดินมาทางนี้ก่อน อ่ะเราไปเข้าตรงนู้น
อืม
อ่ะโอเคยืนเดินเข้าไปเลย เดินแหวกหญ้าให้หมดแหวกหญ้าข้างหน้าเธอ เหยียบให้หมด นั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
เออยื่นเข้าไป ยื่นเข้าไปหารัง
ขอน้ำหวานหน่อยนะ
ยื่นไปข้างรังเออนั่นแหละ
อืม
ยื่นเข้าไป
อ่า
ยื่นไปทะลุทะลุนู่นเลยเออแล้วก็วางไว้
อ่า อ่า
ค่อยๆวาง
อ่าขอน้ำหวานหน่อยค่ะ
อ่าวางเสร็จปุ๊บแหวกแหวกพื้นที่ อ๋อแหวกนะครับ โอ้รังเบลอครับขออันนี้ขอยกรังเลยนะครับพี่น้อง
ขอน้ำหวานหน่อยนะคะ
<laughs> มียกมือไหว้
แล้วให้หนูตัดเองอีกนะ
เอา เอา ต้องครบสูตรครับพี่น้องครับ
อ้วน
อะไรอีกแล้ว
ให้หนูตัดเองเลยเหรอ
เออใช่ไง
ให้หนูตัดตรงไหนอ่ะ
มันก็ตัดกิ่งไงแต่ตัดตรงนี้เคยตัดถึงบ่ <laughs> เข้าไปอีก
ขอน้ำมันหน่อย
เออมันรู้แล้วเพิ่งก็รู้แล้ว
วันให้หนูยื่นมือเข้าไปตัดเลยอะนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิธีถ้าบ้านเราผึ้งมันดุใช่ไหม วิธีนี้นี่ อ่า
เฮ้ย
พอเยอะโอ้ยดูครับ โอ้น้ำหวานไหม ปื๊ดขนาดไม่เต็มแต่ว่าตรงไหนปิดตานี่ก็คือยังมีน้ำหวานอยู่แล้วรังใหญ่โคตรโคตรโคตรใหญ่เลยครับ เอ้า
ให้หนูให้หนูยื่นมือเข้าไปเลยนะ
อ่ะค่อยๆตัด ค่อยๆตัดเอสิ่งกีดขวางก่อน
เอา โอ้ยมือสั่นน่ะ
มือสั่น ค่อยครั้งแรกก็อย่างนี้แหละน้องเอ้ย เดี๋ยวนะพี่น้องขอ ขอแหวกครับ เนี่ยตัดตัดนี้ออกก่อนเนี่ยเนี่ยเธอจะเข้าไปเนี่ยตัดตรงนี้ออกก่อน
ค่ะหนูสั่นหมดแล้ว
เออ
โอ้ย
อ่ะไอ้แปมมาดูปุ๊บมันหัวเราะกากเลยเนี่ย แปมเป็นมาดูปุ๊บ หัวเราะกากเลย อ่ะ
มือสั่น
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกให้หมดอุปสรรคที่มันจะเกี่ยวหัวน้ำหวาน
โอ้ อ้วน แล้วไงต่อแล้วไงต่อเร็วๆ
ก็เคลียร์ตัดตัดออก <laughs> ตัดอย่างนี้ออกให้หมดก่อน
แล้วไงต่อ
ก็เคลียร์ออกเคลียร์ไปเรื่อยๆ น่ะตัดตรงนี้ออกให้หมดเนี่ยนะส่วนนี้ส่วนนี้ตัดออกให้หมด
อ้วน มือสั่นจริงๆนะเนี่ย
เออมันไม่มันทำอะไรไม่ทำอะไรไม่เธอไม่ได้แล้ว
รอ
เออเพราะว่า
พี่หลอกหนูอีกหรือเปล่า
อือ
น้ำตำ พี่หลอกหนูอีกหรือเปล่า
ไม่ล็อก เออ
เออ
น้ำเกาะหู
โอ้ยอ้วน
ตัดอีก เนี่ยพอดึงออกมาปุ๊บหัวน้ำหวานมันจะแตกเพราะมันมีกิ่งพวกเนี้ย ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอ้วนเดี๋ยวเขาเริ่มบินแล้ว
เนี่ยไอ้นั่นตัวผู้ตัวผู้ไม่มีเหล็กใน ตัวผู้อ้วนๆใหญ่ๆน่ะดำๆไม่มีเหล็กใน
ใครจะรู้
พี่รู้ไง
โอ้ย
เร็วๆๆก่อนควันจะหมดครับ
เอาเร็วๆแล้วทำไงต่ออ้วน
ตัดออกให้หมด
มือหนูสั่นชิบหายเลย
<laughs>
หมดยัง
ยังไม่หมด
เอาตรงไหนออกอีกแกก็มาตัดเองเลยไหม
นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ตรงเนี้ย
อ้วนเร็วๆ
อ่ะเราตัดตรงนี้ เอออ่าเอามือมาจับตรงนี้
อุ้ยทำไมต้องให้ใช้สองมือล่ะ
เอามือนึงก็ตัดฝั่งนู้นไง
อ้วนหนูไม่กล้าจะกระดูกมัน ใกล้เกินไป
มัน
มันใกล้เกินไป
<laughs> มันไม่มีอะไร
เว้ยอ้วนจับตรงนั้นให้หนูหน่อยหนูจับตรงนี้
อ่าอ่า อ่าลงมารวย ยัง
ยังไม่ขาดอีก อ้วน โอ้ยมือสั่นว่ะ เออ ไปก่อนฉันรู้แกจะเขย่า
หนีไปไหน
ฉันรู้ว่าแกจะเขย่า
เอาแล้วก็บอกควันอ่ะ
เอาไว้ยังไง
ไม่เอาเดี๋ยวมันก็มารวมเอามาเอาควันออก
ไม่เอา ไม่
เร็ว มือพี่ไม่วาง โอ้โหน้ำหวานเต็มเลยครับพี่น้องครับโอ้โห เต็มมากล่างเลยหลังนี้โอ้โหสุดยอด เอาเร็ว เอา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 
ใจเต้นตุบๆขาก็สั่นแกไม่ต้องนะ
เอาเอา
วันยานะ
เอาเอาเอา เขย่าไหม
ไม่
เออ พี่น้องมันเขย่าไม่ลง เอาละครับเอาละครับพี่น้องเอ๋ย น้ำตำมือครับเดี๋ยวเอาก่อน เอาละครับโอ้โหสวยงามขนาดพี่น้อง ป๊อด เอาถือถือ วางน้ำอ่าเดี๋ยว
เอออ้วนใกล้มือหนูมากเลย
เออ
อ้วน
<laughs> เดี๋ยวเอากล้องก่อน
โอ้ยเลยอ้วนยังออกไม่หมดเลย
<laughs>
อุ้ยแต่รังใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ดูดูดูควันดูควันด้วยนะนะ
เอาเอาออกให้หมด เอาอุ้ยขอโทษ
มันจะไม่ปากเขานะนะเอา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 ทิ่มลงเอาทิ่มลง เออ
หมดแล้วเหรอ ท่านหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอาเอาเพิ่งออกให้หน่อย
ไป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 ในร่ม
ไปในร่ม
เอาเอาแล้วครับ คุณเคยเห็นช้างวิ่งหรือเปล่า นี่ของแท้ นี่
แล้วไงต่อหรือว่าแล้วจะใจมาหาหนูแล้ว วัน
อ่ะเคาะ
เขายังไงอ่ะ
อ่ะถือถือถือนี่อ่ะ
เออเออเออ มือสั่น
มือมือจับดูสัมผัสดูกล้องได้ไหม แสงได้ไหม
ไม่ได้ย้อนแสงมาทางนี้ทางนี้ มองไม่เห็นคนเลยครับ
กี่ครับผม
อ๋อ
นี่เคาะ ถ้าเราเอาไปขายหรือเอาไปกินก็ตามเนี่ยเราจะไม่เอาปากเปล่านะ ยกเว้นรังรังเล็กๆเราจะกินอยู่แล้วเนี่ยเราค่อยเอาปากเปล่า เพื่อความสะอาด ไม่เกี่ยวตอนเป่าควันนะเป่าควันเป็นอย่างหนึ่งอันนี้คือเรา โหน้ำมันแตกครับ
โอ้ย
เนี่ยเราเคลียร์ถ้าเป็นน้ำเราเคลียร์อย่างนี้เราจะต้องถือ เคลียร์น้ำ
ยังไม่หมดนะยังไปไม่หมด โหมือสั่นแบบใจเต้นตุบตับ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 
เออ
มือสั่นเลยอ่ะแกก็ไม่บอกว่าตัดตรงไหนบ้างตัดตรงไหนบ้าง
ก็บอกแล้วไง
ไม่แกก็ชี้เลยว่าอันนี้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  โห
เป็นไร
ใจสั่น
ใจสั่น
ยังกระโดนมา
โดนอะไร
ไม่รู้
กับพวกมีเด็กมีเด็กดูด้วยเนี่ย
ขอโทษ
เอ้ยคนนี้
ขอโทษขอโทษ
ยังกระโดนมาวะสั้น
เอาลืมมองกล้อง
ดูน้ำทิ่ม
โดนเหมือนกันค่ะ
โอเคครับผม เรียบร้อยกำลังสวยงาม
โอ๊ยลืมถอดอันนี้ออกโอ๊ยว่าแล้วมองไม่ค่อยเห็น
นี่ โอ้ยนมหวาน
ขอดูตรงนี้หนึ่งสิ
อักลากเลยพี่น้องเอ้ย
ไหนไหนอะไรน้ำน้ำปิดครับน้ำปิด
อ่ะถือ
ยังมีตัววน
มันมีต่อยแล้วทำอะไรเธอไม่ได้แล้ว
จริงเหรอ
อ่ะแล้วความรู้สึกตีมิ้มตีผึ้งครั้งแรกรู้สึกยังไง
สั่น
สัตว์
ใจเต้นตุบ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 แบบขาก็สั่นก้าวแทบไม่ออกเลย แกจะแกล้งฉันฉันต้องระวังตัวฉันต้องระวังตัวหลายทาง
ไม่ได้แกล้งพี่จะแกล้งอะไรหนูล่ะ
แกชอบแกล้ง ชอบแกล้ง
เออไม่แกล้งหรอกของนี้เขาดูสถานการณ์ไม่
เข้าใจความรู้สึกครีมแล้วครีมน้องเข้าใจแล้ว
ทำไม
ตอนนั้นที่ครีมมาตีกับพี่ไงที่เขากรี๊ดกันอะ
อ่า อ่า
เออดูเข้าใจแล้ว
ไอ้คีมาใส่เนยหนีออกตรงข้างสระนะ
เออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครีม
เข้าใจไหม มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนี่ย
แต่ก็น่ากลัวขนาดนั้นแหละ
เดี๋ยวขอถ่าย ถ่ายรูปหน่อย โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง
เออ
อ๋อยังอีกเหรอ
<laughs> ตกตก
อ่ะรู้สึกยังไง
เอาแบบความจริงหรือเอาขี้โม้
เอาความจริงดิ
โอ้ยยังจะถามอีกเหรอ สั่นสั่นมากเลย
สั่นมาก
ขาก็สั่นมือก็สั่น
โอ้ตาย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 
หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
แล้ว
เลยอะ
มันน่ากลัวไหม
กลัวดิกลัว อ้วนไม่บอกอะ
เหรอ
แบบว่า
ตอนผมตีผึ้งหลวงครั้งแรกนะมันมันก็สั่นอยู่นะ ผมก็รวบรวมความกล้าแป๊บหนึ่งพักหนึ่งน่ะ ก่อนจะไปถึงรังนี้คือใจเต้นตุบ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 กูกลับบ้านดีไหมวะอะไรไหมวะแต่ก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดผมไม่ลงมือทำสักทีเนี่ยผมก็จะไม่มีภาพอะไรแบบนี้ไม่ให้
เออ ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
ไม่ให้ เอฟ ซี ดูนะผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปตีเลย พอก่อนที่จะตีเนี่ยใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บพอเข้าไปตีปุ๊บเออใจมันรู้สึก
เออ เต้น
ไม่มันเบาลงครับผมพอตีเสร็จโอ้มันงี้นี่เองครั้งที่สองที่
แล้วตอนนี้ใจยังเต้น
สองสามสี่ห้าก็ดีขึ้นมานิดนึงครับ แต่ทุกครั้งที่ตีผึ้งหลวงคือใจเต้นตลอดนะเพราะว่ามันดุแต่ถ้าเป็นมิ้มก็คือสบายๆตอนแรกๆก็เหมือนกันครับใจเต้นตุบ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 นะผม
นี่
เหมือนเมียผมนี่แหละ
นี่สบายแล้วเหรอ
อืม
สบายสบายแล้วเหรอเนี่ย
สบายๆนะโอเคครับ ฝากติดตามไลค์แชร์วันนี้ลงคลิปสายนะเพราะว่าจริงจะมาแต่เช้าเลยว่าพอดีไปตลาด จะมาตีตั้งแต่วันจะได้คลิปลงวันนี้ช่วงช่วงเช้าๆก็ไม่ว่างครับเพราะว่าลูกสาวไม่ปลีกตัวไปไหนเลยนะครับผมติดงานขาวดำด้วยเขาไม่ค่อยมีใครว่างครับเพราะแม่ก็ไปช่วยงานนะครับผมก็ไม่มีใครดูลูกให้นะครับผมโอเคขออภัยที่วันนี้ลงคลิปสายครับวันนี้วันศุกร์วันที่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบ
สามสิบ
อ่าวันนี้ที่สามสิบธันวาคมนะครับผมใกล้ถึงปีใหม่แล้วก็ก็สวัสดี ทุกคนด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในปีหน้านะครับผมส่วนปีนี้อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งกันไปปีหน้าเริ่มใหม่นะครับผมทำตัวใหม่อะไรใหม่ๆนะครับผมไปทีนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มิ้มหางบักใหญ่เลยพี่น้อง ยื้อสนอมสนอมยื้อ
เก็บก่อนนะ
เด็กขายเด็กขายเด็กการเด็กการ คักๆไปครับผม